สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ และตอนนี้เรายังอยู่กันกับเกมเศรษฐีสองอีกแล้วนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ part นี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงการ์ดสองการ์ดหลักๆนะครับ นั่นก็คือการ์ดน้องมิราจแล้วก็น้องเอสเทลนั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าการ์ดสองตัวนี้นะครับ มันจะสามารถเอาไปแก้ทางแล้วก็ชนะทางกันได้ด้วยนะครับผม โดยมันจะแก้ทางแล้วก็ชนะทางกันยังไงนั้น เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกๆ สะดวกปลอดภัย แนะนำร้านเติมเกมจอนชาวไร่ มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่นเกม Ragnarok Origin Summoner War Chronicle หรือว่าเกมเศรษฐีสอง และอีกหลากหลายเกมที่ร้านรับเติม เติมเร็ว เติมไว สะดวกปลอดภัย มีใบจดทะเบียนบริษัทแบบถูกกฎหมาย เติมแล้วไม่มี refund แน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอนชาวไร่ครับ ก่อนที่จะไปดู gameplay การแก้ทางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของตัวเจ้าการ์ดสองการ์ดนี้ก่อนนะ ว่าความสามารถแต่ละการ์ดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็กดเข้ามาดูที่ตรงตัวละครเนาะในส่วนของ ไอ ดี นี้นะครับของผมเนี่ยจะมีแค่ตัวน้องเอสเทลนะครับแต่ว่าน้องมิราจเนี่ยผมจะไม่มีนะครับ เนื่องจากว่ายังเปิดสุ่มหาไม่ได้นะครับอ่ะมาดูที่น้องเอสเทลก่อนละกันนะครับผมในส่วนของความสามารถ skill น้องเอสเทลเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นการติดตั้งทางเดินน้ำแข็งนะครับในบล็อกที่เราต้องการนะครับพอเรากดใช้ปุ๊บนะครับเราอยากจะติดตั้งทางเดินน้ำแข็งเนี่ยไว้ตรงจุดไหนก็ได้นะครับผมพอผู้เล่นเนี่ยเดินมาตกยังจุดที่เราติดตั้งน้ำแข็งไว้นะครับมันจะทำให้ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเนี่ยทำการลื่นนะครับไปยังอีกบล็อกหนึ่งทันทีนั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนี้นะในส่วนของการใช้ตัวน้องเอสเทลนะครับบอกเลยว่าน้องเอสเทลเนี่ยยิ่งเราอัพดาวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งใช้ความสามารถได้เยอะตามไปด้วยเนี่ยดูตรงนี้นะครับความสามารถที่มันบอกเห็นไหมอ่าจำนวนการใช้ skill นะครับสามครั้งนะผมอัพมาแค่สองดาวเท่านั้นเองนะครับบอกแล้วว่าโอ้โอเคมากๆสำหรับน้องคนนี้นะครับมามาดูเอ่อในส่วนของน้องมิราจกันบ้างนะครับตัวน้องมิราจเนี่ย ไอ ดี นี้นะครับผมยังไม่มีมันก็เลยขึ้นเป็นล็อกอยู่เนาะอ่ะโอเคกดเข้ามาดูนะครับในส่วนของตัวน้องมิราจเนี่ยนะครับ skill จะเป็นการเลือกบล็อกที่เราต้องการแล้วก็ทำการติดตั้งฟองสบู่นั่นเองนะครับตัวฟองสบู่เนี่ยเมื่อทำการติดตั้งลงไปในบล็อกนั้นๆนะครับถ้าเกิดคู่ต่อสู้เดินมาตกนะครับมันจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยก็คือแบบว่าโดนขังไปในฟองสบู่นะครับแล้วก็จะเดินไม่ได้อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมแล้วสองตัวนี้มันแก้ทางชนะทางกันยังไงนะครับก็คือเอ่อถ้าเกิดว่าเรามีน้องมิราจใช่ไหมอ่ะแล้วเราแบบว่าไปติดตั้งฟองสบู่ตรงจุดจุดนั้นนะครับแล้วคู่ต่อสู้มีเอสเทลนะครับผมเขาจะเอาเอสเทลเนี่ยมาทำเอ่อการวางน้ำแข็งทับฟองสบู่ลงไปทำให้ฟองสบู่เนี่ยแตกนั่นเองนะครับผมหรือว่าเรามีน้องเอสเทลนะครับแต่ฝั่งตรงข้ามมีน้องมิราจนะครับแล้วมาติดตั้งฟองสบู่ลงไป อ่ะในจุดที่เราวาง skill ของ เอสเทล ไปนะครับ มันก็จะทำให้ในส่วนของ skill เอสเทล เนี่ยหายไปด้วยนั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay แล้วกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะนะตอนนี้ก็ผมต้องไปหาคู่แข่งก่อนนะครับ ว่าผมจะเจอคู่แข่งที่มีน้องมิราจเมื่อไหร่นะครับ น่าจะใช้เวลาอยู่เหมือนกันแหละ เดี๋ยวผมจะเล่นที่โหมด Expert สอง นะครับ แล้วก็จะใช้ในส่วนของ deck การ์ดตามนี้เลยนะ อ่าโอเค มากดไปหาเลยแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอเมื่อไหร่นะ คนที่มีมิราจเนี่ย มาแล้วจ้า นี่
คนแรกเล่นเลย
อ่าสวยงามมากครับ อันนี้แค่เกมแรกก็เจอคนที่มีมิราจแล้วนะครับ
ตาฉันแล้ว
ต้องบอกไว้ก่อนว่าอาจจะไม่ชนะนะครับ แต่ว่านี้เนี่ยจะเอาดูวิธีการแก้ทางชนะทางกันนะครับ ให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นเอ่อแปดแล้วกันนะ จัดไหมครับ
แปด
โอ้โห ไม่ได้ double ว่ะ เซ็งมาก โอเคไม่เป็นไร หวังว่าคงจะชนะนะตานี้นะครับผม
สิบเอ็ด
ยังไงเนี่ยผมจะแบบตัดตัดไปนะครับ ให้คลิปเนี่ยมันเร็วขึ้นนะครับ โอเค ตาผมแล้ว เดี๋ยวเลือกเป็นหกเลยละกัน จัดไป
หก
นี่ ไม่ได้ double สักทีอ่ะทุกคน
เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย
อืมต้องได้ซื้อต่ออันนี้อ่าจัดไปซื้อต่อไปเลย
เลือกเมืองที่จะโจมตีได้เลย
เงินก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะ ได้การ์ดที่แบบว่าเออเพิ่มเงินก็ไม่มีนะในตัวผมเนี่ย มีแค่น้องหนูยิ้มนี่แหละ
สิบเอ็ด
เอาละต่อไปก็เดี๋ยวเลือกเป็นสิบละกัน
ตาฉันแล้ว
โอเคสิบครับผม double สิ
Double สิบ
เออ double แล้วเนี่ยสวยงามครับนะนะตอนนี้เราใช้ในส่วนของเนี่ยน้องเอสเทลได้แล้วนะครับ
ตาฉันแล้ว
แต่ว่าอ่าผมยังไม่ใช้นะ โอเคตัดไปครับสี่ครับผม
สี่
โอ้โห ไม่ได้ double ว่ะ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
อ่า เดี๋ยวเลือกตรงนี้ก่อนนะ เอาไว้แบบว่าเนี่ยได้สองสีตรงนี้ครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
จะได้แต้มมาเพิ่ม แล้วก็ผมจะใช้นี้ครับสิบ สิบสองนะตัดไป
Double สิบสอง
อ่ะ double ด้วยครับผมสวยงาม นะตอนนี้คู่ต่อสู้เขาก็ยังไม่ใช้มิราจนะครับผม
ตาฉันแล้ว
ผมจะรอให้เขาใช้มิราจก่อนนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้นะ ปั๊บ โอเค ลุงวอชิงตันนะครับ แล้วก็สร้างเลย
เลือกบล็อกที่จะพัฒนาเลย
อ่าสร้างตรงนี้แล้วกัน
ตาฉันแล้ว
นะครับผมจัดไปแล้วก็ เอ่อ เลือกเป็นอะไรดีว่าห้าหรือเจ็ด เจ็ดกับเก้า อ่ะ เผื่อได้เก้าครับ
แปด
โอ้ ได้แปดเฉย อ่ะปล้น marble ครับ ก็ยังดีครับ ได้เงินมาบ้างฮะ สวยงาม สวยงาม อืม เกมนี้เนี่ยเงินค่อนข้างสำคัญเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าเกิดเราไม่มีตังค์เนี่ยซวยนะครับ นี่เขาใช้น้องมิราจแล้ว เขาจะเอาไปวางตรงไหนครับท่านผู้ชม อ่ะ วางตรงจุดนั้นนะครับ โอเค
ห้า
อ่า เดี๋ยวผมจะแก้ทางให้ดูเลยนะครับ ว่ามันแก้กันยังไงนะครับ
ตาฉันแล้ว
ง่ายมากนะ โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่สร้างแลนด์มาร์คแล้วนะครับ ปั๊บ ได้มาหกแต้ม ตอนนี้ผมกดใช้น้องเอสเทลแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาแก้ทางตรงนี้ครับเนี่ย ใส่ลงไปนะครับ ตรงฟองสบู่ จัดไปครับ ปั๊บ พอใส่เสร็จปุ๊บนะฮะฟองสบู่จะแตกทันทีเห็นไหมเนี่ยมันเป็นการแก้ทางที่อ่าค่อนข้างง่ายมากๆนะครับผม
ตาฉันแล้ว
โอเค ต่อไปครับ เดี๋ยวผมก็ใช้ห้าแล้วกัน
ห้า
ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่าเกมนี้นะครับ แต่ว่าหลักๆเลยคือเอา gameplay ตรงนี้มาให้ดูนะครับ ว่าการแก้ทางชนะทางเนี่ยมันทำกันอย่างนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราดูแล้วกันนะว่าคลิปนี้ผมจะชนะหรือเปล่า เอ่อ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะเดินสามแล้วกันนะ
ตาฉันแล้ว
เพื่อที่จะสร้างแลนด์มาร์คต่อนะครับ โอเค เดินสามเดินสามเฮ้ย หรือว่าสิบสองนี่วะ กระโดดไปสิบสองเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะฮะ มันไม่ได้ตังไง
สาม
เออ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ เอ่อ เลือกเป็นตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ จัดไปครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ปั๊บ สร้างแลนด์มาร์คแล้วเรียบร้อย อ่า อุ้ย เขาใช้เฮนรี่ว่ะ ได้รับ marble เพิ่มขึ้น อันนี้ก็อยากได้นะตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะได้เงินเยอะมากๆนะครับ ยิ่งเรามีตึกเยอะเนี่ย โอ้ เฮนรี่เนี่ยช่วยเพิ่มตังค์ให้เราเยอะมากตามไปด้วยนะครับ เอ
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
เขาสร้างแลนด์มาร์คไปแล้วตรงจุดนั้นว่ะ มา เดี๋ยวผม เอ่อ ใช้อันไหนดีวะ เฮ้ย ผมใช้ตัวนี้นะครับผมเนี่ย ตัวนี้นะครับ นี่จัดไป เพื่อปล้นนะครับผม ปล้นตึก ปล้นตึก อ่า
เลือกบล็อกที่จะซื้อต่อฝ่ายตรงข้ามเลย
นี่ครับปล้นตึกตรงนี้นะ อ่า แล้วผมก็มีโอกาสที่ผมจะสามารถชนะได้เลยนะครับ
ซื้อต่อสำเร็จ
นี่แม่ดูดูดู สามารถใช้ Line Victory ได้เลยนะครับ
ตาฉันแล้ว
โดยการผมจะกดกระโดดไป นี่นะ ปั๊บ นี่ กระโดดไปเลย
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
ปั๊บแล้วก็ไปสร้างครับผม
กระโดดสิบ
Line Victory สำเร็จ นี่ เรียบร้อย อ่ะ เกมนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ เอา gameplay ในส่วนของการแก้ทางชนะทางมาให้ดูด้วยนะฮะ แล้วก็ชนะมาด้วยนั่นเองนะครับผม อ่า ใช้เวลาที่ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของเกมนี้นะ เออ ยังไงก็ใครที่มีการ์ดสองการ์ดนี้นะครับ เอามาใช้ด้วยนะครับ ยิ่งเราเอ่อไปแข่งในส่วนของเนี่ยที่เป็นโหมดแบบ Expert หนึ่ง หรือ สอง นะครับ หรือเป็นแชมเปี้ยนอะไรเงี้ย มันจะค่อนข้างเจอคนที่ใช้มิราจเยอะพอสมควรนะ จากที่ผมสังเกตดูนะครับ ดังนั้นก็ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างช่วยได้นะครับ เอาไว้แก้ทางกันได้นะครับ โอ้ เดี๋ยวกดรับรางวัลตรงนี้ก่อนนะฮะ นี่ได้ไปสามร้อยนะครับผม แล้วก็อันนี้คืออะไรวะ อ่ะ ได้อันนี้มาด้วยนะครับ ได้เงินไปอีก หนึ่งหมื่น เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับผม ดูจากอันดับผมก่อนนะ นะ ตอนนี้อันดับผมจะอยู่ที่เท่าไหร่วะเนี่ย อ่า โอเค กดเข้ามาดูก่อนนะครับ อืมอันดับผมจะอยู่ที่ สี่หมื่น กว่าๆเลยนะครับคือไม่มีเวลาเล่นอะไรมากมายอ่ะสำหรับเกมนี้นะครับผมดูเกมที่ผมเล่นดิน้อยนะนะครับแล้วก็เงินสะสมจะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าแนะนำว่าสำหรับใครที่อยากจะได้เพชรนะครับแต่ไม่ต้องไปมองถึงว่าจะได้ลดหรืออะไรนะนะครับเพราะว่าอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยเออเขาเป็นระดับมหาเทพแล้วนะครับอย่างเช่นคุณแดดดี้คิมแล้วก็กายหงิดเห็นป่ะนะครับระดับมหาเทพทั้งนั้นนะครับบอกแล้วว่าแต่ละคนเนี่ยมีการ์ดแบบดูดิเห็นไหมระดับเทพๆนะครับอัพมาแบบเต็มสูบนะฮะดู <laughs> นะครับผมยังไงก็เอาแค่ให้เราติดอันดับนะครับใน สิบเอ็ดถึงสามพัน ก็พอนะครับเพราะว่าเราจะได้มีโอกาสเนี่ยได้เพชรมา หนึ่งพัน เพชรนะครับเอาไว้ไปต่อยอดในซีซั่นต่อไปได้นะครับซึ่งซีซั่นที่หนึ่งเนี่ยมันจะเหลือเวลาอีกทั้งหมดสามสิบสามวันด้วยกันนะครับยังไงก็ใครที่แบบขยันเล่นนะครับก็สู้ๆแล้วกันนะให้มันติดนะครับตามอันดับที่ผมบอกไปอ่ายังไงก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับผมจะเอาบรรยากาศเนี่ยมาฝากไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผมอ่าคลิปหน้ามีทริคอะไรดีๆก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วครับอ่าไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับสวัสดีทุกคนครับ